ผอ.ประลองยุทธกสิวงศ์ค่ะท่านเป็นผู้อำนวยการแขวงทางหลวงสมุทรสาครนะคะถึงสถานการณ์น้ำท่วมที่เพชรเกษมเมื่อวานนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับพี่ถนอมคุณเอครับ
ครับท่านผอ.ตอนนี้ยังมีน้ำท่วมขังอยู่ตรงไหนบ้างถนนที่นครปฐมเนี่ยครับ
ในเส้นทางที่แขวงทางหลวงสมุทรสาครรับผิดชอบดูแลนะครับเป็นถนนบรมราชชนนีนะครับที่จะมุ่งเข้านครปฐมนะครับ ตรงบริเวณสะพานข้ามแม่น้ำนครชัยศรีหรือแม่น้ำท่าจีนตรงนี้เนี่ย ก็เมื่อวานที่มีข่าวน้ำน้ำมันเอ่อล้นมาจากแม่น้ำมันนะครับ
ครับ
และแล้วก็เข้าท่วมถนนบรมราชชนนี เมื่อวานทางเจ้าหน้าที่แขวงนะครับก็เข้าไป ทำการกู้ทางหลักนะครับก็ก็กู้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ก็กู้ด้วยที่ไหนท่านตั้งพื้นที่ปิดล้อมสูบออกหรือไงท่าน
ใช่ครับก็ใช้กระสอบทรายปิดล้อมนะครับโดยที่เราจะขอรักษาทางหลักไว้ ส่วนทางคู่ขนานที่จะเป็นจุดกลับรถใต้สะพานข้ามแม่น้ำตรงนั้นเนี่ยน้ำเอ่อมาจากแม่น้ำสูงนะครับตอนนี้ก็ปิดจุดกลับรถเอาไว้ก่อนนะครับแต่ตัวทางหลักเนี่ย
ครับ
เรากั้นกระสอบทรายแล้วก็สู้สู้อยู่ครับ
คือถ้าเราพูดว่าถ้าเราไปจากกรุงเทพใช้เส้นทางบรมราชชนนีไปจังหวัดนครปฐมนะครับเมื่อวานนี้ก่อนขึ้นสะพานข้ามแม่น้ำนครชัยศรีตรงนั้นก็คือน้ำท่วมตรงคอสะพานตรงช่วงนั้นถูกไหมครับท่านนะ
ครับ ใช่ครับแต่ณตอนนี้เนี่ย
วันนี้เรา ปิดล้อมสูบออกได้เรียบร้อยกู้ถนนสามารถวิ่งได้ปกติ
ใช่ครับใช่ครับ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยรถติดไหมท่านตอนนี้ครับพอพอยังรถยังติดอยู่ไหมหรือว่าเคลื่อนตัวได้
อ่าตอนนี้ไม่ติดเลยครับ ตอนนี้คือตอนนี้วิ่งสัญจรได้ตามปกติครับ
แล้วถ้าดูน้ำเนี่ยน้ำจากเมื่อวานที่เราเห็นว่ามันไหลบ่าลงมาบนผิวจราจรกับตอนนี้เนี่ยน้ำมันลดลงไปบ้างไหมหรือว่ามันยังทรงๆอยู่หรือมาเพิ่มอีก
เอ่อมันจะมาเป็นช่วงครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยที่เราได้รับรายงานจากกองอำนวยการน้ำแห่งชาติเนี่ยก็จะมีการปล่อยน้ำลงแม่น้ำท่าจีน เยอะขึ้นนะครับก็ต้องจับตาดูจนถึงวันที่สิบหกนะครับตอนนี้ก็จัดเวรยามเข้าเฝ้าระวังตลอดนะครับ
อันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของน้ำหนุนด้วยถ้างั้นใช่ไหมครับน้ำหนุนขึ้นมา
ใช่ครับใช่ครับน้ำ
อ๋อ
น้ำเหนือแล้วก็มีมีประกอบกับ น้ำในน้ำทะเลหนุนสูงด้วย
ครับ
นะครับ
ถ้าถ้าจีนเนี่ย ปัญหาของท่าจีนอย่างหนึ่งก็คือเวลาน้ำหนุนมันขึ้นมาเนี่ยนะ
มันคด ค่ะ
มันลงยากอะ
เพราะมันคดเคี้ยว
มันคด
ใช่ค่ะมันคดเคี้ยว
คดเคี้ยวคดโค้งไม่เหมือนเจ้าพระยาเจ้าพระยาก็คดเหมือนกันนะ
มันตรงๆ แต่ว่ามันก็ยังเห็นลำน้ำได้ชัดเจนนะถนอม
เออ นะครับก็เอาเป็นว่าถนนตอนนี้ก็สามารถที่จะกู้มาได้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ปิดกั้นสูบออกนะท่านนะก็ไม่มีปัญหาการสัญจรแล้วนะครับแล้วในตัวนครปฐมนะครับในพื้นที่เมืองเป็นไงบ้างแถวองค์พระแถวนั้นมีปัญหาน้ำอะไรบ้างหรือเปล่าครับ
ครับผม ครับ ใช่ครับ อ่า อันนี้ขอรายงานในเส้นทางสายหลักก่อนนะครับเส้นทางสายหลักเพชรเกษมเนี่ยก็ได้รับการกู้เช่นกันนะครับโดยแขวงทางหลวงนครปฐมนะครับก็เมื่อวานก็สู้น้ำกันเต็มที่เลยนะครับทั้งเครื่องสูบช่วยกันตลอดเส้นทาง
ครับ
ส่วนในในในตัวเมืองตัวเมืองนครปฐมตัวอำเภอนครชัยศรีเนี่ยที่อยู่ริมน้ำเนี่ยก็ได้รับชาวบ้านได้รับผลกระทบกัน กันเยอะนะครับ
อืมถึงเช้านี้ครับน้ำ
ตอนนี้ในใน เช้านี้ยังคุมสถานการณ์อยู่ครับ
ยังท่วมถนน ยังคุมได้อยู่สัญจรได้แล้ว
ยังคุมได้อยู่
ฝนยังมีตกในพื้นที่อยู่ไหมคะ
ครับสัญจรได้แล้วครับ
ยังมีฝนตกอยู่ในพื้นที่ไหมคะ
วันนี้ไม่มีฝนแล้วครับเช้าวันนี้ไม่มีฝนถ้าดูจากกรมอุตุเนี่ย ฝนจะหยุดแล้วฝนน่าน่าจะเบาบางลงไปแล้ว
ครับ
ก็น่าจะสถานการณ์น่าจะดีขึ้นด้วยตามลำดับ
นะครับ
ครับอ่าปลอดภัยแล้วนะครับกู้ได้เรียบร้อยนะครับทางนั้นก็ขอบคุณท่านประลองยศกสิวงศ์นะครับท่านครับสวัสดีครับ
ใช่ครับ ครับผม ได้ครับขอบคุณครับพี่ถนอมคุณเอครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ก็ให้คุณผู้ชมได้ทราบเห็นภาพเมื่อวานแล้วก็เอ๊ะเช้านี้ยังเป็นอยู่หรือเปล่า
ยังเป็นห่วงเพราะว่ารถติดเมื่อวาน
นะครับ จริงๆก็ควรจะจริงๆก็ยังต้องเป็นแต่ว่าเขาสร้างพื้นที่ปิดล้อมวางกระสอบทรายและสูบออกอ่านะครับป้องกัน
อืม ค่ะ แล้วก็สูบน้ำออก ค่ะ ก็คือจะน้ำใหม่ก็จะเข้ามายากแล้วคราวนี้นะคะ น้ำเก่าก็จะได้ออกไปจากการสูบน้ำช่วยนะคะ